เมื่อวันที่ 26 ถึง 27 กันยายนที่ผ่านมานายวีรศักดิ์หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามงานตามนโยบายกระทรวงพาณิชย์ ที่เน้นพัฒนาศักยภาพเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ให้เข้มแข็ง โดยได้เยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และหารือกับผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จจากการเข้าร่วมโครงการกับศูนย์ และในการลงพื้นที่ครั้งนี้ยังได้ร่วมหารือกับเกษตรกรโคเนื้อ และเยี่ยมชมศักยภาพของฟาร์มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มโคเนื้อคูเมือง อำเภอวารินชำราบ ซึ่งเป็นแหล่งเลี้ยงโคเนื้อมากกว่า 300,000 ตัว และยังเป็นที่ต้องการของตลาดจีน กัมพูชาและเวียดนาม โดยแนะนำให้ผลิตและใช้อาหารสัตว์ที่มีคุณภาพ เพื่อลดต้นทุนและควบคุมคุณภาพ นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์โนนกลาง อำเภอสำโรง ซึ่งเป็นต้นแบบของการรวมกลุ่มเพาะปลูกเกษตรอินทรีย์ โดยปัจจุบันสินค้าเกษตรอินทรีย์เป็นที่ต้องการของตลาดกลุ่มคนรักสุขภาพ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ภาครัฐจึงต้องช่วยเพิ่มศักยภาพ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเกษตรกรในพื้นที่ ด้านนางอรมน ทรัพย์ทวีธรรม อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกล่าวเสริมว่า กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศร่วมกับสภาเกษตรกรแห่งชาติดำเนินโครงการเพิ่มศักยภาพเกษตรกรในยุคการค้าเสรีอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลา 3 ปี เพื่อมุ่งเตรียมความพร้อมให้เกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการทั่วประเทศ ให้ใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีทั้ง 13 ฉบับ เพื่อเพิ่มโอกาสส่งออกไปยังประเทศคู่ FTA 18 ประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่ได้ลดภาษีนำเข้าให้ไทยเหลือร้อยละ 0เกือบทั้งหมดแล้ว ที่ผ่านมาประเทศไทยส่งออกสินค้าโคมีชีวิตเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน และเป็นอันดับ 6 ของโลก โดยในปี 2562 ไทยส่งออกโคมีชีวิตสู่ตลาดโลกจำนวน 319 ตัน มูลค่ากว่า 189.33 ล้านเหรียญสหรัฐ จากสถานการณ์โควิด-19 ส่งผลให้การส่งออกโคมีชีวิตของไทยในช่วงมกราคมถึงสิงหาคม ปี 2563 เพิ่มขึ้น 12.55% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากบางประเทศไม่สามารถนำเข้าโคเนื้อจากประเทศออสเตรเลียได้ จึงหันมานำเข้าโคมีชีวิตจากไทย เพราะเชื่อมั่นสินค้าจากไทยมีคุณภาพมาตรฐานและปลอดภัย